สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่เก้า สูตรนี้ ใช้ อันนี้อ้อมคิดตั้งแต่ เมื่อสามปีที่แล้วที่ตอนเริ่มทำคลิปใหม่ๆแล้วก็หยุดไปนะคะ อันนี้ยังใช้ได้ยังเดินได้ดีอยู่นะ เป็นสูตรวิ่งบนล่างนะคะ เรามาเริ่มกันที่ใช้เราใช้หลักแสนนะคะของรางวัลที่หนึ่งบวกกับ ผลบวกของเลขท้ายสองตัวล่าง ของเลขสองตัวล่างนะคะ ผลบวกเอามาใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็บวกด้วย หลักหน่วย ของสองตัวล่างนะคะ ได้เท่าไหร่แล้วก็มาใส่ตรงนี้ แล้วก็เอาผลบวกของตัวนี้กับตัวนี้นะคะ มาบวกกันก็จะได้เป็นเลขวิ่ง ตัวที่หนึ่ง แล้วก็เอาตัวนี้บวกกับผลลัพธ์ตัวนี้ก็จะได้เป็นผลลัพธ์ตัวที่สองนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะใช้หลักแสนนะคะ ก็คือหนึ่ง เราจะใช้หนึ่ง มาตั้ง หนึ่ง บวกด้วยผลบวกของ สองตัวล่างนะคะ ก็คือสิบเอ็ด แล้วก็ใส่เลขเดียวนะคะ ก็คือหนึ่ง บวกด้วยหลักหน่วยก็คือ หก เท่ากับ หก เจ็ด แปด เท่ากับแปด ตัวนี้นะคะ แล้วก็ใช้ผลบวกของสองตัวนี้ บวกกัน ก็จะได้เป็น เลขวิ่ง ตัวที่หนึ่ง ก็คือเจ็ด แล้วก็ใช้สองตัวนี้บวกกัน แปดบวกเจ็ดเท่ากับ สิบห้า แล้วก็ได้ห้ามา เลขที่ออกคือ สองเจ็ดสองกับหนึ่งแปด เราก็จะได้ เจ็ด เป็นเลขวิ่ง ที่เราได้นะคะ เรามางวดต่อไปเราก็เอาห้ามา ห้าบวกด้วยหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า บวกด้วยแปด เท่ากับ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง เราก็ใส่สอง บวกด้วยห้าบวกแปด เท่ากับสิบสามเราก็ใส่สาม เราก็ได้ตัวแรกสองบวกสามได้ห้า ได้ตัวที่สองนะคะ เลขที่ออกก็คือ ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสี่ เราก็จะได้เลขห้าเป็นเลขวิ่งบน อันนี้ก็ขึ้นบน ส่วนมากจะมาบนนะคะ สูตรนี้เน้นบนเลย เราก็มาสูตรนี้ เลขหกเราก็ดึงมาตั้ง บวกด้วยหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า บวกด้วยสี่ เท่ากับ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า ก็จะได้ห้าบวกด้วยหกบวกสี่เท่ากับสิบเราก็ใส่ศูนย์เป็นตัวแรก แล้วก็ห้าบวกศูนย์ได้เท่ากับห้าเป็นตัวที่สองนะคะ เลขที่ออกก็คือเก้าเจ็ดสองกับสี่ห้าเราก็จะได้เลขห้า อันนี้มาล่าง และงวดนี้ งวดวันที่หนึ่งมิถุนา เราก็จะใช้สอง บวก เก้า บวก ห้า เท่ากับ สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหกใส่หก บวกด้วยสองบวกห้าเท่ากับเจ็ดเป็นตัวแรก หกบวกเจ็ดเท่ากับสามใส่สาม ของงวดนี้ งวดวันที่ งวดวันที่สิบหกนะคะ สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือเจ็ดกับสามนะคะสำหรับสูตรที่เก้า สิบหก เจ็ดกับสามนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นสูตร สูตรที่เก้าเราก็จะเอามาลงอันนี้มันรวมแต่ละสูตรนะคะ อันนี้ก็จะได้เจ็ดกับสามนะคะ รวมแต่ละสูตรของทุกสูตรมีมีเก้าสูตรนะคะ อันนี้ ตามนี้เลย สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองถึงสูตรที่เก้า ฝากกดติดตามช่องอ้อมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อมได้หาสูตรดีๆมานำเสนอนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ